เป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 ฮะ เราบริการส่งถึงที่นะกิโลละ 6 บาทนะ วันนี้เราจำหน่ายกิโลละ 6 บาท มันจะส่งที่ โลตัสฮะ โลตัสเฉลิมพระเกียรตินะตลาดนัดโลตัสฮะ ถ้าท่านใดสนใจก็มาดื่มกันได้ที่นี่ฮะ เราจะมาส่งลูกค้าเราอยู่ที่นี่ฮะจำหน่ายอยู่ที่ตลาดนัดแห่งนี้ฮะ ตลาดนัดแห่งนี้ก็ น่าจะมีเกือบทุกวันฮะจะมีหยุดอยู่สัปดาห์ละวันนึงเนี่ย ไม่มั่นใจฮะและมีเปิดจำหน่ายอยู่ฮะก็มาดื่มน้ำอ้อยกันสดๆที่ตลาดนัดนี่ฮะ บริเวณโลตัส มาส่งลูกค้า 200 กิโลนิดๆฮะ แล้วก็แถมกันไปครับบางทีก็จะมี จุดที่ แมลงบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆเราก็แถมกันไปฮะ มีอ้อยสุพรรณบุรี 50 แล้วก็สีสำโรง1ฮะเรา มาส่งวันนี้ลูกค้ารับโทรศัพท์ฮะเดี๋ยวมาอีกสักครู่หนึ่งฮะ มารับ